เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC สวัสดีคุณลุงคุณป้าที่ มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร สวัสดีคุณลุงคุณป้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดด้วยนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งก็พูดเสมอนะครับครูโด่งเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ อีกอย่างหนึ่งครูโด่งก็จะซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อใช้ในการสะสมนะครับแต่เหรียญที่ครูโด่ง รับซื้อนั้นเป็นเหรียญที่เราชื่นชอบ โดยเป็นการส่วนตัวนะครับก็เนื่องจากว่าครูโด่งเป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์ หรือว่าถ้าในวงการเหรียญกษาปณ์เขาก็จะเรียกว่าแม่ตาขึ้นรูปบ้างอะไรบ้างนี่แหละ ก็เลยทำให้เราชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มา ดูด้วย เวลาได้มาก็นำมารีวิว วันนี้คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ใครมีก็ต้องรวยนะครับเพราะว่าเล่นกันราคาสูงถึง 500,000 บาทเลยนะครับ 500,000 บาทเนี่ย แล้วโอ้โห มีคนเข้ามาพูดมาคุยกับเหรียญนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาพูดถึงเหรียญนั้นนะครับแต่ก่อนอื่นครูโด่งขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก็เหมือนเดิมเหรียญที่ครูโด่งรับซื้ออยู่ตลอดนะครับก็คือเหรียญ10 บาทปี 2541 ใครมีก็ติดต่อมาได้นะครับไม่ต้องดูอะไรมากเลยดูปี 2541 ครูโด่งรับซื้อเหรียญหนึ่งก็เฉลี่ยแล้ว50 บาทปัจจุบันนะครับอยู่ที่30 บาท50 บาทหลายคนบอกโอ๊ยทำไมครูโด่งซื้อถูกจัง ต้องยอมรับนะครับราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมาเยอะมากๆจะให้ไปซื้อ100 200มันก็ไม่ใช่ที่นะครับเพราะว่าในกลุ่มนักสะสมปัจจุบันนี่เหรียญหนึ่งยังไม่ถึง100 บาทเลย เนาะทำความเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีปี 2541 แล้วต้องการขายจำหน่าย ก็สามารถพูดคุยติดต่อครูโด่งมาได้นะครับเนี่ย แต่ก็อยากให้มีหลายๆเหรียญหน่อยเนาะเพราะว่าถ้ามีเหรียญ2เหรียญมันไม่คุ้มค่าส่งแน่นอน โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึงอีกเหรียญหนึ่งที่บอกว่าเหรียญนี้ใครมีก็รวยจริงๆครูโด่งทำคลิปอยู่ไปประมาณคลิปหรือ2คลิปนะครับอธิบายแล้วก็อธิบายอีกก็ไม่ว่ากันเพราะว่าหลายๆคนไม่รู้ก็คนไม่รู้เนาะ อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในวงการนักสะสมนะครับคนที่อยู่ในวงการนักสะสมเนี่ย ถามว่าเขารู้ไหมเขาก็รู้แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมก็คือไม่รู้ นั่นก็คือเหรียญที่ครูโด่งจะมาบอกก็คือเหรียญ1บาทตาแผ่นดินเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับ เนี่ยที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับเป็นปี 2500 ตาแผ่นดินปี 2500 นะครับเนี่ยถามว่ามีการเล่นกันไหมเล่นกันนะครับเหรียญหนึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่80 บาทถึง100 บาทเท่านั้นเองสำหรับเหรียญแทบจะเป็นเหรียญ UNC ด้วยถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้ก็ราคาก็อยู่นี่แหละต่ำกว่า100นี่คือเรื่องจริงที่มีการซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสม แต่มีอีกหนึ่งเหรียญที่เล่นกันสูงมากนะครับสูงถึง 500,000 บาทนั่นก็คือเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับ แต่จะเป็นปีพุทธศักราช 2493 2493 นะครับเหรียญ1บาทตาแผ่นดินปี 2493 ถือว่าเป็นเหรียญทดลองบล็อก นะครับพอทดลองบล็อกเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้แล้วว่าปั๊มออกมากี่เหรียญเพื่อนำมาดูนำมาตรวจสอบว่าเฮ้ยเหรียญนี้จะใช้รูปแบบแบบนี้นะแล้วก็มาผลิตจริงในปี 2500 แต่เหรียญปี 2493 ได้มีหลุดลอดออกมาในระบบหมุนเวียน หลุดลอดออกมาในระบบหมุนเวียนนะครับก็เลยทำให้มีคนค้นพบค้นเจอสมัยก่อนครูโด่งก็คิดว่านะครับ เหรียญทดลองบล็อกอ่ะ 2493 มันหลุดออกมาอย่างเงี้ย ครูโด่งก็คิดว่าคงจะไม่มีใครให้ความสำคัญหรอกเพราะคิดว่าโอ้ มันจะใครจะคิดว่าจาก1บาทขึ้นไป 400,000 500,000 ได้ ก็เลยหลุดลอดออกมาเน้นย้ำอีกทีนะครับปี 2493 พ.ศ. เดียวเท่านั้น 2500 ยังไม่ถึงนะครับ แค่เล่นแค่หลักร้อยเท่านั้นเองต่อให้เป็นเหรียญ UNC ก็ตามนี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกอยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบกันนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.